สองพงศาวดารบทที่แปดข้อสิบหกถึงข้อสิบแปดอ่านว่า ราชกิจของซาโลมอนก็ลุล่วงไปตั้งแต่วันที่วางรากพระนิเวศของพระเจ้าจนถึงวันสำเร็จงาน ดังนั้นพระนิเวศของพระเจ้าก็สำเร็จครบถ้วน และซาโลมอนเสด็จไปยัง เอซิโอนเกเบอร์ และเมือง เอโรดที่ชายทะเลฝั่งที่ชายทะเลในแผ่นดินเอโดม และกษัตริย์ฮีรามก็ให้ข้าราชการของพระองค์ ส่งเรือและข้าราชการที่คุ้นเคยกับทะเล ไปให้โซโลมอนและเขาทั้งหลายไปถึงเมือง โอฟีร์ พร้อมกับข้าราชการของโซโลมอนและนำเอาทองคำจากที่นั่น หนัก สี่ร้อยห้าสิบ ตะลันต์มายังกษัตริย์โซโลมอน อาเมน
ครับขอบคุณพี่สุมาลีนะครับวันนี้เราได้เห็นความ เกรียงไกรความยิ่งใหญ่ของโซโลมอนแล้วใช่ไหมครับว่าพระเจ้าทรงให้เขา สำเร็จลุล่วงทุกอย่างนะครับทุกล่วงตามทุกประการนะนับตั้งแต่วันที่วางรากฐาน ของพระวิหารนะครับจนสำเร็จ และนี่ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงให้กับเขานั้นได้ ได้ทำงานของพระองค์ หลังจากนั้นซาโลมอนเสด็จไปยังเกซิโอนเกเบอร์นะครับและเอเอธานเอลาสนะครับซึ่งอยู่ริมฝั่งทะเลนี่เป็นเรื่องแปลกนะสำหรับอิสราเอลเพราะว่าชาวอิสราเอลเนี่ย ไม่เข้าใจเรื่องการเดินเรือ ไม่เข้าใจ คือซาโลมอนเนี่ยเป็นผู้ที่นำอิสราเอลออกไปผจญภัยนะครับ เอซิออนเกเบอร์แล้วก็เอลัตบนชายฝั่งของเอโดมเนี่ย ก็ เป็นท่าเรือปลายด้านเหนือของอ่าว อาบาคานะครับ ซึ่งทำให้การเข้าถึงการค้าเนี่ยเชิงยุทธศาสตร์ไปทางทิศใต้เนี่ยสู่ทะเลแดงแล้วก็ออกไปเลยนะ แถวนั้นนะครับที่เป็น ที่ตอนนี้ที่กำลังมีสงครามกันอยู่นี่นะครับทะเลแดงนั้นนะฮะก็ ซาโลมอนเองนะครับแล้วก็ได้ใช้ วิธีการนะครับการเดินเรือนะรู้จักการเดินเรือนะ ไปที่เอซิโบนเกเบอร์เนี่ยแหละฮีรามก็ส่ง ส่งผู้เชี่ยวชาญ หาลูกเรือที่เชี่ยวชาญในการเดินเรือ คือเรียกต้นหนนะครับให้กับเขาเนี่ยเพราะว่าคนยิวไม่ได้เกิด อยู่กับทะเลนะครับเขาอยู่ทะเลจริงนะทะเลทะเลสาบกาลิลีนะครับมันก็เป็นทะเลเล็กๆไม่ได้เป็นทะเลใหญ่แบบทะเลทะเลดำนี่ใหญ่มากนะ ก็ไม่มีทักษะ เนื่องจากการ เดินเรือของเขาเนี่ยก็เป็นเรือประมงธรรมดาเล็กๆแต่การเดินเรือใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่มีทักษะเลย แล้วก็วันนี้เนี่ยเราเราไม่รู้นะครับว่าดินแดนโอฟีอยู่ที่ไหน ดินแดนโอฟีเนี่ยอยู่ที่ไหนบางคนว่าดินแดนโอฟีเนี่ยอยู่ทางคาบสมุทรอาหรับตอนใต้นะครับหรือ <laughs> สวัสดีนะครับที่อยู่ในไลฟ์สดนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเรากำลังเรียนพระคัมภีร์กันนะ จนถึงวันนี้นะครับไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าโอฟีเนี่ย ได้จากที่ไหนนะครับ พระคัมภีร์ของชาวคริสต์นะ เกี่ยวกับเรื่องของซาโลมอนนะกษัตริย์ซาโลมอนซึ่งเป็นลูกของกษัตริย์ดาวิดนะครับ อยู่ที่เยรูซาเล็มนะฮะตอนนี้ เรากำลังพูดถึง กษัตริย์ซาโลมอนนะครับตอนนั้นนะฮะซึ่งเป็นผู้ที่มั่งคั่งที่สุดนะครับ สร้างพระวิหารของพระเจ้าด้วยทองคำนะฮะแล้วก็มีเพชรนิลจินดาอีกมากมายนะซึ่งดาวิดราชบิดาของกษัตริย์ซาโลมอนเนี่ย เตรียมทองคำไว้ให้นะครับถึง สามพัน นะฮะ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตันนะครับตายแล้วนะครับตายแล้วไม่ได้อยู่ในสมัยนี้นะตายแล้วนะครับ ก็นี่เป็นประวัติศาสตร์ของประเทศอิสราเอลโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วเขาก็ เขาก็ได้ทองคำมานะฮะจาก คืออิสราเอลเนี่ยเขาเดินเรือไม่เป็นแล้วก็พอเขาไปที่ เอโซนเกเบอร์เนี่ยซึ่งขึ้นเหนือไปเมืองไทระนะฮะในตอนนี้ที่เรียกว่าเมืองไทยเนี่ยเมืองไทยก็อยู่จากห่างจากเมืองหลวงของอิสราเอลไปนะครับ ไม่กี่ไม่กี่กิโลนะครับก็ ครับพระเจ้าอวยพรเช่นกันแล้วก็ ห่างออกไปเนี่ยไม่นานนะครับไม่นานตอนนี้ที่ที่เป็นเป้าโจมตีนะครับของอิหร่านนะครับ คือ กลุ่มฮามาสเนี่ยก็ยิงเนี่ยแหละ ยิงขีปนาวุธไปที่ไทระเนี่ยไทระไซดอนแล้วก็เมืองหลวงของอิสราเอลก็เทลอาวีฟนะครับอยู่ ติดชายฝั่งเนี่ย ก็ ซาโลมอนเนี่ยก็เอาทองคำมาจากโอฟีแต่เราไม่รู้นะครับว่าโอฟีอยู่ที่ไหนแต่เขานำทองคำมาตั้งสิบหกตันนะฮะเอาใส่เรือกลับมาเนี่ย แล้วก็เอามาถวายให้กับซาโลมอนเพราะฉะนั้นซาโลมอนในในยุคของซาโลมอนเนี่ยอิสราเอลเนี่ยมั่งคั่งมาก มั่งคั่งมากจริงๆนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่อยู่ในไลฟ์สดนี้นะครับวันนี้ผมไลฟ์สดนะผมไม่ได้ลงไลฟ์ใน Facebook Live นะครับไลฟ์สดในใน YouTube นะครับ นะครับ <laughs> จริงนะครับจริงพระคัมภีร์ของ ชาวคริสต์นี่เขียนไว้อย่างนี้นะครับเอาละ ทีนี้ซาโลมอนเนี่ยเป็นผู้ที่ทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าและพระเจ้าเนี่ยปรากฏกับเขาถึงสองครั้งใช่ไหมครับ ปรากฏกับเขาถึงสองครั้งแล้วครั้งแรกเนี่ยพระเจ้าบอกว่าขออะไรก็ได้นะจากพระเจ้า ขออะไรก็ได้จากพระองค์แต่ซาโลมอนไม่ได้ขอทรัพย์สมบัตินะ ไม่ได้ขอยศศักดิ์หรือขอให้ศัตรูตายเนี่ยซาโลมอนไม่ได้ขอซาโลมอนขอสิ่งหนึ่ง ซาโลมอนขอความรอบรู้และสติปัญญา นี่เป็นที่ถูกใจพระเจ้า เมื่อถูกใจพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าจึงให้ซาโลมอนนะครับได้สิ่งนี้ ขอสติปัญญา ความรอบรู้และพระเจ้าก็ให้ของแถมมาด้วย นั่นก็คือความมั่งคั่งนะครับเกียรติยศศักดิ์ศรีและมีโบนัสด้วยนะ พระเจ้าบอกกับซาโลมอนพระยาเวห์บอกกับซาโลมอนว่าถ้าซาโลมอนเนี่ย ฟังเชื่อฟังพระเจ้านะ ตั้งใจนะปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าจะให้ซาโลมอนมีชีวิตยืนยาวนะอายุยืนพี่น้องครับโอ้มั่งคั่งร่ำรวยอายุยืนโอ้นี่มันเป็นสุดยอดของความใฝ่หาของมนุษย์บางคนเนี่ยมั่งคั่งร่ำรวยแต่อายุไม่ยืนใช่ไหมครับบางคนเนี่ยอายุยืนแต่จนน่ะมันก็ไม่ไม่สมบูรณ์ใช่ไหมฮะแต่ว่าพระเจ้าประทานให้กับซาโลมอนแต่ว่ามือเงื่อนไขนะ ข้อหลังนี้มีเงื่อนไข เอาแล้ววันนี้เราจะมาศึกษากันว่าซาโลมอนเนี่ยสติปัญญาของซาโลมอนเนี่ยเป็นเช่นไร นะบทที่เก้านะครับสองพงศาวดารบทที่เก้านะครับ ข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่เดี๋ยวนะ ข้อที่สี่ดีกว่านะฮะเอาสี่ข้อก่อนนะครับเพราะจะจะเยอะเกินไปนะฮะ
สองพงศาวดารบทที่เก้าข้อหนึ่งถึงข้อสี่อ่านว่า พระราชินีแห่งเชบาทรงได้ยินเกียรติศัพท์แห่งโซโลมอน พระนางจึงเสด็จ มายังกรุงเยรูซาเล็มเพื่อทดลองพระองค์ด้วยปัญหายุ่งยากต่างๆ พร้อมด้วยราชบริพารมากมายกับอูฐบรรทุกเครื่องเทศและทองคำเป็นอันมากและเพชรพลอยต่างๆ เมื่อพระนางเสด็จมาถึงโซโลมอนแล้ว พระนางทูลเรื่องในใจของพระนางทุกประการ และโซโลมอนตรัสตอบปัญหาของพระนางทั้งสิ้น ไม่มีสิ่งใดที่ซ่อนเร้นอยู่ พ้นโซโลมอนซึ่งพระองค์ได้ทรงอธิบายแก่พระนางไม่ได้ และเมื่อพระราชินีแห่งเชบา ทรงเห็นสติปัญญาของโซโลมอน และพระราชวังที่พระองค์ทรงสร้างทั้งอาหาร ที่จะเสวยกับบรรดาราชการประจำอยู่และมหาดเล็กที่คอยรับใช้อยู่ตลอดเครื่องแต่งกายและพนักงานเชิญถ้วยของพระองค์ เครื่องแต่งกายและเครื่องเผาบูชาของพระองค์ซึ่งพระองค์ถวายบูชาณ นิเวศของพระเจ้า พระทัยของพระนางก็สลด ลงทีเดียว อาเมน
ครับพระคัมภีร์ของผมได้เขียนว่าพระนางก็ประหลาดพระทัยเป็นล้นพ้นคือ ประหลาดพระทัยในเรื่องของสติปัญญาของโซโลมอนชีบานะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก็แล้วกัน ชีบาเนี่ยราชินีแห่งชีบานะครับหรือเรียกอีกอย่างนึงว่าซาเบียก็ได้นะ ปัจจุบันเนี่ย เป็นที่รู้จัก ชีบานี่ก็คือเยเมนนะครับเยเมนที่ ยิงขีปนาวุธไปอิสราเอลนี่แหละโอ้พี่น้องครับเราอยู่ในดินแดนแถบนี้นะที่กำลังทำสงครามกันอยู่นะ คือมันคือเป็นคาบสมุทรอาหรับอาระเบียนะฮะข้างตอนใต้เนี่ย คือเยเมนจะอยู่ตรงนั้นช่องแคบเนี่ยครับช่องแคบที่เขาไปอ่าวอ่าว ทะเลแดงนะครับเนี่ยเยเมนก็อยู่ตรงนั้นนะครับเขาอยู่ขอบนั้นแล้วเขาก็ยิงเรือรบเนี่ยเขาจะ ปล้นเรือนะครับยิงขีปนาวุธใส่เรือเนี่ยเยเมนนี่คือชีบานะเชบาในในพระคัมภีร์ นี่เป็นอาณาจักรนะครับ ที่มีความมั่งคั่งมาก อาณาจักรนี้นะครับมี ทองคำมากมายเลย มีเครื่องเทศ มีไม้มีค่ามากมายนะอาณาจักรนี้เนี่ย ยังมีราชินีและกษัตริย์ด้วยนะ อาณาจักรเนี่ยเอาใหญ่นะอาณาจักรนี้ก็ใหญ่นะอาณาจักรของก็เยเมนนะครับเยเมนก็คือคาบสมุทรซาอุดิอาระเบียนะแถวนั้นนะครับเพราะอิสราเอลเนี่ยอยู่ข้างบนนะก็จะมีอิสราเอลและจอร์แดนใช่ไหมครับแล้วก็เลื่อนลงมาก็เป็นเยเมนที่อยู่ทางตอนตอนล่างอีกฟากฝั่งหนึ่งก็เป็นอียิปต์นะครับ จำได้นะอียิปต์นะถ้าดูดูในแผนที่ก็จะเป็นแบบนั้น แล้วก็ เยเมนเนี่ยก็ไกลนะครับประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรเลยนะจากเยเมนเนี่ยขึ้นไปจากเชบาเนี่ยไปถึงอิสราเอลเนี่ยเวลาเขายิงขีปนาวุธเนี่ยเขาจึงใช้ขีปนาวุธแบบ ใหญ่มากนะครับที่อิหร่านเนี่ยส่งไปให้นะ กลุ่มกบฏนะครับแล้วก็ยิงไปกบฏเยเมนนะแล้วก็ยิงขึ้นไปที่อิสราเอลนะครับ เป็นขีปนาวุธใหญ่เลยเพราะว่าจะต้องบินถึง สองพันสี่ร้อย กิโลนะถึงนู่นเอาละมาถึงพระนางราชินีแห่งเชบานี้ หรือราชินีแห่งเชบาเนี่ยอาจจะเป็นคนหนึ่งนะครับที่อยู่ใน เป็นส่วนหนึ่งของคณะเป็นเป็นเขาเรียกว่าการค้านะเขาจะส่งคนขึ้นมาค้าขายอย่างเงี้ย เพราะว่า เขามีเครื่องเทศใช่ไหมครับซาโลมอนก็มีทองคำเขาก็จะเอาเครื่องเทศมาค้าขายนะมาแลกกันนะ แล้วทีนี้ สิ่งที่เราได้เห็นก็คือว่า ราชินีแห่งเชบาคนนี้เนี่ย สนใจมากนะ สนใจมากกระตือรือร้นมาก เมื่อได้เห็นกิตติศัพท์ของซาโลมอนแล้วเนี่ย ก็กระตือรือร้นนะครับ แล้วเขาทำยังไงครับ พูด ถามในคำถามที่ยากๆเลยนะ เนื่องจากซาโลมอนเนี่ยมีชื่อเสียงนะครับมีพระปรีชาสามารถในระดับโลกเลยนะฮะพระราชินีแห่งเชบาเนี่ยมาทดสอบความสามารถนี้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาเข้ามาถามสิ่งที่เขาอยากรู้สิ่งที่เขาอยากจะจะรู้ว่า ซาโลมอนเนี่ยความเก่งกาจของซาโลมอนเป็นเช่นไรเนี่ย ซาโลมอน ก็ตอบได้หมดพระคัมภีร์ผมว่าซาโลมอนทรงตอบปัญหาของพระนางได้ทุกข้อ นี่ได้ทุกข้อเลยนะครับ เอาละ ได้ได้ทุกข้อเลย ในพระคัมภีร์ ได้เขียนไว้ว่าซาโลมอนเนี่ยได้ได้ใช้สติปัญญานะฮะในการตอบ คำ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าเขาตอบยังไงนะฮะอ๋อในนี้ไม่มีแต่ว่ามีความสามารถ ของซาโลมอนเนี่ยครับ ในหนึ่งพงกษัตริย์นะฮะบทที่สิบข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสามนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกันนะขออภัยนะเดี๋ยวผมขอเปิดภาพอีกแป๊บนึง หนึ่งพงกษัตริย์นะฮะบทที่ บทที่สิบนะครับหนึ่งพงกษัตริย์ถึงข้อสิบสามนะเชิญพี่สุ
ข้อหนึ่ง ถึงข้อ สิบสาม
เชิญพี่สุนีครับครับขอบคุณครับ
อ่านว่า เมื่อพระราชินีแห่งเชบาทรงได้ยินกิตติศัพท์แห่งโซโลมอนเกี่ยวกับพระนามของพระเจ้าพระนางเสด็จมาทดลองพระองค์ด้วยปัญหายุ่งยากต่างๆ พระนางเสด็จมาจากมายังเยรูซาเล็มพร้อมด้วยบริพารมากมาย มีฝูงอูฐบรรทุกเครื่องเทศและทองคำเป็นอันมากและเพชรพลอยต่างๆ และเมื่อพระนางเสด็จมาถึงโซโลมอนแล้วพระนางก็ทูลเรื่องในใจต่อพระองค์ทุกประการพระโซโลมอนตรัสตอบปัญหาของพระนางทั้งสิ้น ไม่มีสิ่งใดที่ซ่อนอยู่ให้พ้น ไม่มีสิ่งใดที่ซ่อนอยู่พ้นพระราชาซึ่งพระองค์ทรง อธิบายแก่พระนางไม่ได้ และพระราชินีแห่งเชบา ทรงพระสติปัญญาทั้งสิ้นของโซโลมอน และพระราชวังที่พระองค์ทรงสร้างทั้งอาหารที่พระเสวย กับบรรดาราชการที่ประจำอยู่และมหาดเล็กที่คอยรับใช้อยู่ตลอดจนถึงเครื่องแต่งกายและพนักงานเชิญถ้วยของพระองค์และเครื่องของบูชาของพระองค์ซึ่งพระองค์ถวายบูชาณนิเวศของพระเจ้า พระทัยของพระนางก็สลดลงทีเดียวพระนางทูลพระราชาว่า ข่าวคราวซึ่งหม่อมฉันได้ยินในประเทศของหม่อมฉันถึงพระราชกิจและพระสติปัญญาของพระองค์เป็นความจริง แต่หม่อมฉันไม่ได้เชื่อถ้อยคำนั้น จนหม่อมฉันมาเฝ้า และตาของหม่อมฉันได้เห็นเองและดูเถิดที่เขาบอกแก่หม่อมฉันก็ไม่ ถึงครึ่งหนึ่งพระสติปัญญาและความมั่งคั่งของพระองค์ก็มากยิ่งกว่าข่าวคราวที่หม่อมฉันได้ยิน บรรดาคนของพระองค์ก็เป็นสุข บรรดาราชการเหล่านี้ของพระองค์ผู้อยู่ งานประจำต่อพระพักตร์พระองค์และฟังสติปัญญาของพระองค์ก็เป็นสุขสาธุการแด่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของพระองค์ผู้ทรงพอพระทัยในพระองค์และทรงแต่งตั้งพระองค์ไว้บนบัลลังก์แห่งอิสราเอล เพราะพระเจ้าทรงรักอิสราเอลเป็นนิจพระองค์จึงทรงแต่งตั้งให้พระองค์เป็นพระราชา เพื่อว่าพระองค์จะทรงอำนวยความยุติธรรม และความชอบธรรม และพระนางก็ถวายทองคำหนึ่งร้อยยี่สิบตะลันต์ แด่พระราชา ทั้งเครื่องเทศเป็นจำนวนมากและเพชรพลอยต่างๆไม่มีเครื่องเทศมามากมายดังนี้อีกดังที่พระราชินีถวายแด่ พระราชาโซโลมอน ยิ่งกว่านั้นอีก กองกำปั่นของฮีราม ซึ่งได้นำทองคำมาจากโอฟีร์ ได้นำไม้จันแดงและเพชรพลอยต่างๆ จำนวนมากหลายมาจากโอฟีร์ แต่พระราชาทรงใช้ไม้จันแดงทำเสาพระนิเวศแห่งพระเจ้า และสำหรับพระราชวังของกษัตริย์ และทำพิณเขาคู่และพิณใหญ่สำหรับนักร้อง จนทุกวันนี้ก็ไม่เคยมีไม้จันแดงมาหรือเห็นมากมายอย่างนี้อีก พระราชาโซโลมอนทรงพระราชทานทุกอย่างแก่พระราชินีแห่งเชบา ตามที่พระนางมีประสงค์นอกจากสิ่งที่พระราชทานมาจากความอุดมอุดมสมบูรณ์ของพระราชาโซโลมอนแล้ว สิ่งใดๆที่พระนางทูลขอพระราชาก็พระราชทาน ดังนั้นพระนางก็เสด็จกลับไปยังแผ่นดินของพระนางพร้อมกับราชการของพระนางอาเมน
ครับขอบคุณพี่สุมาลีนะครับวันนี้เราได้เห็นว่าเนี่ยสิ่งที่พระราชินีเชบาได้อธิบายเนี่ยมันช่างอัศจรรย์นะครับว่าคนคนหนึ่งนะครับจะสามารถเก่งกาจถึงเพียงนี้นะครับนั่นก็หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตามนะที่ราชินีเนี่ยถามกับซาโลมอนซาโลมอนก็สามารถตอบได้หมดซึ่งเป็นเรื่องเป็นราวที่ไม่รู้เรื่องอะไรมั่งนะครับพระคัมภีร์ไม่ได้เขียนบอกไว้แต่เฉพาะการเขียนนี้ก็เราก็มั่นใจได้ว่าเรื่องนี้มันจะต้องยากแน่นอนพี่น้องครับเป้าหมายของการที่เราได้เรียนพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยเราอยากจะขุดเรื่องนี้ดูว่าหากว่าเรามีปัญหาหรือว่าเมื่อมีเรื่องใดก็ตามนะที่เป็นข้อคับข้องใจหรืออาจจะมีปัญหาหลายๆประการในชีวิตของเราเนี่ยพี่น้องครับสามารถเอาเรื่องราวเหล่านี้มาทูลขอกับพระเจ้าได้ราชินีแห่งเชบาได้ยินสติปัญญาของโซโลมอนแล้วเขาได้สามารถซาโลมอนก็ตอบปัญหาของราชินีเชบาได้นี่เป็นสิ่งที่ซาโลมอนได้ทำในช่วงที่ท่านกำลังติดตามพระเจ้าสติปัญญานั้นได้มาจากพระเจ้าและพระองค์ก็ประทานความเข้าใจให้คำตอบของเราคำตอบของเราเนี่ยมันสะท้อนถึงความมีอยู่ของพระเจ้าหรือไม่ชีวิตของเราเนี่ยเป็นชีวิตที่สามารถเป็นพยานให้กับคนอื่นได้ไหมว่าเราเป็นผู้ที่เชื่อพระเจ้าวันนี้เศรษฐกิจไม่ดีเราก็ไหลตามน้ำไปซาโลมอนเป็นผู้ชายนะซาโลมอนเป็นกษัตริย์ผู้ชายเป็นลูกของดาวิดนะเป็นลูกของกษัตริย์ดาวิดทีนี้ถ้าเรามีปัญหาเราถามพระเจ้าชีวิตของเราเนี่ยเป็นชีวิตที่เป็นพยานให้กับคนอื่นไหมมันหมายความว่าอะไรถ้าเราเป็นคริสเตียนเนี่ยพี่น้องครับเราไม่ได้ติดยึดอยู่กับเศรษฐกิจนะเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้โอ้โหบางคนบอกว่าโอ้นี่มันลงมาต่ำสุดแล้ว เศรษฐกิจมันลงมาต่ำสุดแล้วมันแบบมันสุดเตี้ยเรียดินแล้วนะครับเราจะไหวไหมกับสถานการณ์แบบนี้เราอาจจะมีคำถามนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเราอาจจะถามคนโน้นคนนี้ทีแต่พี่น้องครับให้เราถามกับพระเจ้า พระคัมภีร์ของผมได้เขียนไว้ว่า ในปีที่แล้งที่สุดนะครับ อิสอัคนะฮะลูกของอับราฮัม จะต้องย้าย จากเบเชบานี่แหละไปที่อียิปต์ย้ายไปอยู่ที่เมืองหลวงเมืองใหญ่กว่าเพราะอียิปต์นี่ อียิปต์นี่เป็นเมืองที่ อุดมสมบูรณ์มาก อียิปต์เป็น ประเทศที่อยู่ปากแม่น้ำไนล์ เพราะฉะนั้นเขาจะทำการเกษตรได้ดีอย่างดีเลยนะครับคือพระคัมภีร์เขียนว่าเพียงแค่สะบัดเท้านะขออภัยนะเพียงแค่สะบัดเท้าน้ำก็เข้าไปในแปลงผักแล้ว เขาไม่ต้องสูบน้ำขึ้นมาจากบาดาลไม่ต้องทำคลองไส้ไก่นะเลาะไปทั่วหรือกักเก็บเก็บน้ำไว้บน หอคอยแท้งไม่มีนะ เพราะว่าน้ำที่นั่นอุดมสมบูรณ์ อิสอัคจะหนีจะจะหนีไม่ใช่หนีอพยพไปอยู่ที่นั่นพร้อมกับลูกเมียพระเจ้าบอกว่าอยู่ที่นี่ก่อน ดูว่าเราจะอวยพรเจ้ายังไง แล้วอิสอัคก็อยู่ที่นั่นนะครับอยู่ที่ดินแดนแห้งแล้งนั้นปีนั้นอิสอัคหว่านพืชลงไปได้ผลถึงสองร้อยเท่า พี่น้องครับวันนี้ เศรษฐกิจจะไม่ดี อันจะอาจจะแห้งแล้งไปแล้วแต่ว่า เราไม่ติดอยู่กับพระเจ้าเอาติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้นะฮะเราติดอยู่กับพระเจ้า ชีวิตเราติดสนิทอยู่กับพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้ประทาน ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราพระเจ้าพระยาเวห์พระองค์ทรงประทานให้แม้แต่อากาศที่พระองค์ได้ทรงประทานให้เราทุกวัน ชีวิตลมหายใจ ธรรมชาติต่างๆที่พระองค์ได้ทรงประทานให้ยิ่งไปกว่านั้นนะครับโทรศัพท์ในมือพวกเราก็ พระองค์ทรงประทานให้ มีหลายเครื่องใช่ไหมครับหลายคนมีสี่ห้าเครื่อง ประทานให้ อาหารการกินที่อิ่มอย่างดี เมื่อเราติดยึดอยู่กับพระเจ้าสิ่งเหล่านั้น ไม่มีผลในชีวิตของเรา ดังนั้นคำพูดของเรานี่สำคัญคำพูดของเราเนี่ยเป็นพยานที่ทรงอิทธิพลกับคนอื่นได้ไหม ว่าต่อให้เรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็ตามแต่เราอยู่ในพระเจ้า พระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลง และพระสัญญาของพระองค์คือ เราจะอวยพร พระเจ้าจะอวยพรเราแผนของพระองค์คือแผนแห่งความเจริญรุ่งเรือง ไม่ใช่ แผนแห่ง ทุกขภาพนะ เป็นแผนแห่งสวัสดิภาพ เกียรติยศมั่งคั่งสง่าราศีที่มาจากพระเจ้า เพราะนั้นวันนี้เมื่อเราพูด สิ่งต่างๆมาได้มาจากพระเจ้าสิ่งนั้นได้มาพระเจ้าทรงเลี้ยงดูแต่ออกไปปุ๊บเริ่มบ่นว่าไม่มีอะไรจะกินเศรษฐกิจทำไมแย่อย่างนี้ทำไมคนมันไม่มาคนมันไม่ใช้จ่ายหายไปไหนหมดพี่น้องครับ พระเจ้าจะให้ สิ่งที่ เป็นไปไม่ได้นั้นเป็นไปได้นี่คือพระเจ้าของเรา พระเจ้าคือทำให้สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ พระองค์ผู้ทรงชุบคนตายขึ้นมา พระเจ้าผู้ทรงให้กระดูกแห้งมีชีวิต พระเจ้าผู้ทรง <coughs> ให้หญิงพรหมจารีตั้งครรภ์ พระเจ้าผู้ทรงประทาน อาหารอย่างอิ่มหนำสำราญพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีประโยชน์สำหรับชีวิตของเรา วันนี้ สิ่งที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำก็คือว่า ให้คนอื่น เห็นสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของเรา กิจการของพระเจ้านะ อยู่ในชีวิตของเรา ไม่ว่าเหตุการณ์ใดจะเกิดขึ้นพี่น้องครับ มั่นคงในพระเจ้ายึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์เพราะพระสัญญาของพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลง โอเคนะครับเอาขอบคุณพระเจ้านะครับที่เราได้เข้ามาศึกษากันในวันนี้นะครับขอบคุณพี่น้องที่อยู่ในไลฟ์สดด้วยนะที่ดูด้วยกันวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาต่อจากเรื่องนี้นะครับหลังจากที่พระนางเชบา มาถวายเครื่อง อย่างนี้แล้วเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นอีกนะครับในยุคของซาโลมอนนี้ ซาโลมอนผู้ทรงทรงเชื่อพระเจ้านะฮะ และไม่มีกษัตริย์ใดในโลกนี้แล้วนะครับมีสติปัญญาแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว วันพรุ่งนี้เวลานี้นะครับเวลาเดิมนี้เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดด้วยนะในนี้นะครับขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรนะเราอธิษฐานก่อนดีไหมครับก่อนที่เราจะนอนพักในค่ำคืนนี้นะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาลูกขอบพระคุณพระองค์ในค่ำคืนนี้ ที่พระองค์ได้ทรงประทานเมล็ดพันธุ์ ที่จะเข้ามาปลูกฝังในหัวใจของลูก ไม่ว่าเหตุการณ์ สงครามจะเกิดขึ้นรอบๆลูกสถานการณ์เศรษฐกิจจะไม่ดีแต่พระองค์ไม่เปลี่ยนแปลง พระองค์ผู้ทรงช่วย เหลือกิจการที่ล้มลงไปแล้วขึ้นมาได้ พระองค์ผู้ทรงช่วยชุบชีวิตคนตายไปแล้วให้เป็นขึ้นมาได้ พระองค์รักษาโรคทุกโรค พระองค์เป็นผู้ที่รู้จักชีวิตของมนุษย์ทุกคนเพราะพระองค์เป็นผู้สร้าง ทุกสิ่งโอ้ฮาเลลูยาลูกขอบคุณพระองค์ในค่ำคืนนี้ ที่พระองค์จะดูแลชีวิตของลูกในการหลับนอนพักผ่อนด้วยความปลอดภัยที่มาจากพระองค์ลูกจะนอนหลับฝันดีพระองค์เจ้าค่ะ และการ นอนหลับฝันดีของลูกนั้นร่างกายของลูกจะซ่อมแซม สิ่งเก่าๆนั้นก็ล่วงไป สิ่งใหม่ๆนั้นจะเข้ามาแทนที่ ร่างกายของลูกไม่ใช่ที่อยู่ของโรคภัยไข้เจ็บใดๆแต่เป็นที่นมัสการพระองค์เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์เป็นพยานถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ลูกอธิษฐาน ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อาเมนค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ
ครับอาเมน ครับพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับพระเจ้าอวยพรครับ ที่อยู่ในไลฟ์สดด้วยนะครับ
อวยพรนะจ้าพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะจ้าเจอกันจ้า
ครับ โอเคครับผมวันพรุ่งนี้ ครับ
ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะเจ้า
ครับ
ใหม่
ใจพรครับ ผมจะลงไลฟ์แล้วนะโอเคนะครับ พระเจ้าอวยพรครับ